I came here to drop some money, dropping on my ass tonight.
ยิ่งใหญ่เกรียงไกรสมมงจริงๆค่ะเมื่อล่าสุดเพลง Money ของน้องลิซ่า Exclusive Performance Video ได้เดินทางมาถึง 900 ล้านแล้วค่ะ ขอแสดงความยินดีมากๆ เมื่อช่วงวันที่ 19 เวลาประมาณตี 3:25 นาทีนับว่าเป็น 2 ปีแล้วหลังจากที่ปล่อยเพลง Money Exclusive Performance Video ของน้องลิซ่าบน YouTube ล่าสุดมียอดวิวถึง 900 ล้านครั้ง โดยยอดวิวจริงๆ อัปเดตวันนี้ณตอนนี้ประมาณ 900 ล้าน 117,404 ครั้ง แอดอัปเดตประมาณ 7:18 นาทีตามเวลาไทย ซึ่งในประวัติศาสตร์ K-POP ทำให้น้องลิซ่ากลายเป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกที่มีเพลงถึง 900 ล้านครั้ง ทั้งบน YouTube และก็ Spotify เก่งมากๆ และทาง YG ก็ได้ปล่อยโปสเตอร์ เพื่อเฉลิมฉลองให้กับน้องลิซ่าโดยเป็นโปสเตอร์นี้โปสล่าสุดเนี่ยเป็นชุดที่ไม่เคยเห็นเลย น่าจะถ่ายเอาไว้เยอะอยู่เพราะว่าทรงผมก็คือเป็นทรงผมเดียวกันเลยกับในเพลง Money ซึ่งหลายคนบอกว่าตอนที่เห็นลิลลี่อินเตอร์ลงรูปนี้ นึกว่าเป็นรูปตัดต่อซะแล้ว น้องใส่ถ่ายจริงๆ สวยตาแตกไปเลย ชุดก็ปัง body ก็คือ 10 10 โปสเตอร์ก็หวานเจี๊ยบขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาร่วมใจการ stream ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง YouTube และลิสาก็ตาม Money ก็ดีค่ะ รวมทั้งขณะนี้กำลังพิชิต 1,000 ล้านสำหรับการ stream ทางช่องทาง Spotify ดีใจกับน้องด้วยมาร่วมกันสร้างตำนานไปด้วยกันค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick.